สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับเกมสปันกี้นั่นเอง วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครเวอร์ชั่นสวยงามฉ่ำๆและนั่นด้านหลังทำอะไรเว้ยว้าวว้าว โอเคเรามาดูตัวแรกนะออแลน โอเคออเลนเสียงเปลี่ยนทุกๆคน ออเลนเสียงเปลี่ยนเอ้า เอาทุกทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเสียงเปลี่ยนนะ ต่อไปมาดูเลดี้ อ้าวตาข้างหนึ่งบวมนะทุกคน เลดี้ไป หาหมอ ทางนั้นไม่เสร็จผู้ตัวคนตัวนี้เราก็ชอบเลย ต่อไปเฟิร์นบอท เฟิร์นบอทหรือเปล่า โอเคนะคะ ต่อไปวาเลเดียโอ้โห นี่หวีผมมาแล้วเหรอ ไปหวีผมมาแล้วเหรอ ต่อไปน้องเกว โอเคเสียงเหมือนเดิมนะคะ ทุกทุกขั้นนะนะโนโนเนะเนะต่อไป ทุกคนเห็นใจไหมไหม ทุกคนเราเห็นใจไหมด้วยทุกคนเห็นไหม ต่อไป โอ้ยทุกคนมันเป็นสี rainbow ได้ โอ้ my god มีสี rainbow เลย โอเคนะคะ ต่อไปตัวนี้นะ มันไม่ค่อยแสบนะ โอเคตอนนี้ก็ได้นะ ดีก็ใช้ได้ ทุกคนดูสิโอเคนะต่อไปเจ้าหมีสกายเสียงเปลี่ยนแน่เลย โอเคเสียงเปลี่ยนทุกคนเสียงมันเปลี่ยน โอเคแต่เสียงก็เพราะนะเสียงเปลี่ยนต่อไปตัวนี้เราโคตรชอบเลย Oh my god Oh my god ทุกคนดูสิ มันสวยมากเลยนะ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 โอเคต่อไปบูบูเฮ้ยทุกคนเห็นด้านหลังเขาไหมมันมีปีกด้วย โอเค เสียงยังเหมือนเดิมนะต่อไปมิสเตอร์ทีทอยอีที โอเคตัวเหมือนต้นไม้ข้างหลังเลย เหมือนต้นไม้ข้างหลังเลยนี่ไปก๊อปปี้มาหรือเปล่าเนี่ย โอเคต่อไปมาดูสายหมัว โอเคทุกคน ทุกคนตัวนี้ใช้ได้เหรอ ทุกทุกคนคือว่า รอสักครู่ขอเข้าแป๊บหนึ่งเข้าใหม่นะ ทุกคนคือว่าเครื่องค้างเดี๋ยวเข้าใหม่นะเออ ขอพิวขอฟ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 ิวโอเคเข้ามาแล้วเมื่อกี้เราถึงไซมอนแล้วใช่ไหมต่อไปลิงแทนเนอร์ โอเคตัวนี้ก็พอใช้ได้ เงียบเงียบเป่างับงับน้อย โอเคนะต่อไปคอมพิวเตอร์ โอเคไม่มีคำนะแต่ว่า ทุกคนมันไม่มีคำแต่มันเป็นหน้าตา ทุกคนคอมพิวเตอร์มันน่ะไม่ได้มีคำภาษาอังกฤษแล้วนะแต่ว่ามันเป็นหน้าตาอีโมจิหน้าตาที่อีโมจิเทต่อไปพี่อแวนด้า โอเคนะอแวนด้าใช้ได้อแวนด้าคุณชอบเลยต่อไปพิงกี้เอาทุกคน โอเคพิงกี้ก็ใช้ได้นะหา ทุกคนดูพิงกี้อ๋อทำไมหูยาวจังทุกคนเมื่อกี้พิงกี้หูโคตรยาว เดี๋ยวไปมาดูตัวหลวงพ่อ โอ้โห สมกับเป็นหลวงพ่อและและไอ้น้ำเงินน้ำเงินนี่คืออะไร ช่างมาต่อไปแบ็กนะ โอเค เสียงแบ็กมันโคตรแปลกเลย เสียงแบ็กอย่าง เสียงแบ็กทุกคนลองฟังเสียงแบ็กดู โอเค เฮ้ยทุนเห็นไหมพอเอาลงอ่ะ ตามันก็จะเป็นแบบนี้ ลองปิดดูเห็นไหมทุกทุกคน อ้าวทำไมเหงื่อออกล่ะปกติ อยู่ชิวๆไม่ใช่เหรอตอนนี้ปกติตอนนี้เราจะมาเรียงเป็นสีเรนโบว์ดูนะว่าเพราะไหม โอเคนะ เอาสีน้ำเงินดีกว่า ต่อไปม่วงแล้วก็ดำ ทุกคนเสียงเพราะไหม งั้นก็แค่นี้ก่อนนะบายบายกดไลค์ subscribe ให้ด้วยไม่นั้นเป็นเกย์โดนตอ